ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สี่สิบแปด
ฮ่าฮ่าซ่อมดีกว่าฮัชชึบฮัชชึบฮัชชึบฮ่าปรับเปลี่ยนระบบใหม่ฮ่า ตอนนี้ฉันอยากจะได้ไปทีวีนะจะได้มาดูหนังสักทีเอ่มเปิดเลยฮ่าฮ่า
ปับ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 เปิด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 ระบบ ปึ๊บทีวี
ว้าว โอ้โหเปิดแล้ว
เออ
อะเดะเฮ้ยนี่มันแม่เจ้ากบนี่นะ นี่เจ้ากบคุยกับแม่หน่อยสิ อ่ะฮะ
เฮ้ยหวัดดีลูก
โอ้โห ตัวใหญ่จัง
เออเป็นไงสบายดีไหมลูก เอ๊ะอะไรเนี่ย
ฮะ อันนี้มัน
เอ้ยโดนดึงไปอีกแล้ว เจ้าแดงนั่งลงเร็วเลิกอ่านหนังสือก่อนมาคุยกับฉันนี่
โอ้โหคุยกันแล้วเหรอ เฮ้ยคุยเรื่องอะไรกันอะ
ดีเจ้าแดง นายมีรองเท้าสวยๆแบบฉันมาฮะ
ฮะ
รองเท้าเหรอ
โอ้ย
ฉันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ
อะไร
นี่ไงรองเท้าลายดาวสุดสวยโอ้ว้าวนั่นเป็นรองเท้าใช่ไหมรองเท้าลายดาวสุดสวย
โ
โอ้ยจังสวยยิ่งนัก
เลย
พอละไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนช่องเฮ้ยเปลี่ยนช่องดิเฮ้ยเปลี่ยนช่องดิ
จะเปลี่ยนทำไมเล่า
ไม่เปลี่ยนละครับ
รองเท้าสุดสวย
ว้าวสวยสวยมากสวยสวยสวยโอ้โหจ้องทั้งคู่เลยกระพริบตาบ้างก็ได้นะพี่
สวย ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สี่สิบเก้า
เฮ้เปลี่ยนแปลงระบบอีกแล้วฮัชชึบฮัชชึบฮัชชึบฮ่าครั้งนี้ฉันอยากจะได้นักมายากลสักหน่อยอะนะอืมจะได้ไหมนะเรามารอลุ้นกันเลยดีกว่าเปิดระบบเลยฮ่าฮ่า
ปับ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 เปิดระบบ
เฮ้ยไหนดูซิไหนดูซิ
เอาละท่านผู้ชมดูให้ดีๆหายไปแล้ว
หายไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ไปเอาไปเก็บ
อาจจะเอามันอยู่ในนั้นเหรอ เฮ้ยตอนนี้เจ้าเป็ด
ต่อไปนะครับ
เจ้าเป็ดจะเป็นอะไรนะ
ดูดีๆนะครับ
โอ้โหเจ้าเป็ดโดนมัดโอ้โหสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยว้าว
ดูอีกทีนะครับ
มีอีกเหรอโอ้โห
หายไปแล้วครับ
เจ้าเป็ดหายไปแล้ว สุดยอดเลยเออเอออ้าวโดนกินไปแล้ว
เฮ้ยโดนดึงไปอีกแล้วมานี่เลย
อุ้ยนี่สวยจัง
ฮะเฮ้ยเอาเจ้าแดงเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นนะเพื่อน
ขั้นตอนต่อไปก็เลื่อยครับ
แต่มันเลื่อยนี่นะ
นี่แหละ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 ดูดีๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะอะ
อะไร
อ้าวเลื่อยพัง
เฮ้ยโล่งอกไปที
มานี่หน่อย
อย่าอย่า
ขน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 นี่ไง
เฮ้ยนั่นมันประแจเรานี่
ดัดแปลง
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งอ่ะดัดแปลงตัวเองเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เสร็จแล้ว ได้เวลา ยิงเลยสิ
เลเซอร์ เลเซอร์ตัดผ่านแบบนั้นก็
ไปเฝ้าไปอีกแล้วครับ
โอ้อาจารย์ไป
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ